สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 24 ธันวาคม ปี 68 นะครับ นี่ก็สายๆครับเนาะ ของวันพุธนะครับ คลิปนี้จะว่าแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ FC ทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ ส่วนวันพุธก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับ มีเวลาต่อที่ลาวพัฒนาให้ FC ทางช่องเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ส่วนช่วงเช้าๆก็ลงแนวทางของรัฐบาลไทยไปแล้วนะครับเนาะ รัฐบาลไทยของอาจารย์ทองนะครับ ถ้าเป็นของรัฐบาลไทยก็ไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ มีตัวเลขถูกตาถูกใจไหม ว่าตรงกับตัวเองคิดไว้ไหม ก็ถ้าชอบก็สร้างความมั่นใจให้ตัวเองครับเนาะ ก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้ มีโชคมีลาภครับเนาะ ส่วนคลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับ มีเวลาจัดให้ต่อที่ลาวพัฒนาเหมือนเดิม ถ้ามีเวลาก็อย่างที่บอกครับเนาะ ลงช่องชุมชนให้นะครับ ช่องชุมชนให้เหมือนเดิม ใครชอบก็ฝากกดติดตามไว้ครับเนาะ กดติดตามกดไลค์ไว้ครับเนาะ ถ้าใครไม่กดติดตาม ถ้าวันไหนลงช่องชุมชนจะไม่เห็นนะครับเนาะ จะไม่เห็น ย้ำเลยจะไม่เห็น ต้องกดติดตามไว้นะครับเนาะ กดติดตามกดไลค์ไว้นะครับเนาะ ถ้าใครดูแล้วกดไลค์ไว้ก็ระบบเขาจะจำเราครับเนาะ ว่าเราชอบแนวทาง เขาจะมาให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ แต่ถ้าเราดูแต่เราไม่กดไลค์ดูเฉยๆ ทั้งที่เราชอบเขาก็จะไม่โผล่ให้เราเห็นเท่าไหร่หรอก นานๆจะมาทีแล้วแต่นะครับเนาะ ถ้ากดไลค์เขาจะมาทันทีครับเนาะ โพสต์คลิปจะเด้งมาทันที ระบบจำเราครับว่าเราชอบแนวนี้ประมาณนี้เนาะ เราไม่กดไลค์ก็ดูเฉยๆก็เขาไม่รู้ว่าเราชอบไม่ชอบนะครับเนาะ เขาจะมามั่งไม่มามั่งเราให้เราเห็นมั่งไม่เห็นมั่ง ก็มีที่ทักมาว่าแอดลงคลิปมั่งไหม พักนี้ไม่เห็นเลย ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าเราไม่กดไลค์ก็จะประมาณนี้ ถ้าเรากดไลค์อะไรจะเห็นอยู่เรื่อยๆครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเนาะ สำหรับคนที่สนใจครับเนาะ ใครไม่สนใจไม่เป็นไรครับเนาะ ข้ามไปนะครับ แนะนำสำหรับคนที่สนใจเท่านั้นนะครับเนาะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะ ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิม เอาคลิปพาน้องนนท์มาเตะบอลที่สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับเนาะ เตะบอล เตะฟุตซอลนะครับเนาะ เตะบอลเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็ไปให้อาหารปลาเหมือนเดิมครับเนาะ เหมือนเช่นเคย เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ จะได้ไม่เบื่อครับเนาะ ดูธรรมชาติบ้านเราสวยๆงามๆ ดูต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธาร ให้อาหารปูอาหารปลาอาหารนกก็เข้ากันไปนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ นานๆค่อยมองหน้ากันครับเนาะ มองหน้ากันก็จำเจนะครับเนาะ ดูทิวทัศน์สวยงามๆ เจริญหูเจริญตาฝ่านะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อ ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะ เมื่อวานฮานอย เมื่อวานอังคารที่ผ่านมานะครับเนาะ ฮานอยจะให้ไปก็ย้ำนะครับเนาะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางของฮานอยรวมนะครับ ก็มีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้ครับเนาะ ฮานอยรวมตั้งแต่ 5 โมงถึง 1 ทุ่ม สามรอบนะครับเนาะ สามรอบตอนเย็น ฮานอยมีเยอะมากครับเนาะ มีเยอะมาก ต้องระบุว่าเป็นฮานอยไหนนะครับเนาะ คอฮานอยรู้ดีนะครับเนาะ รู้ดี 5 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ สามรอบ หลายคนชอบเรียกกันว่าสามอรหันต์ตอนเย็นนะครับเนาะ สามนอยยามเย็น แล้วแต่จะเรียกกันเนาะ จะเรียกกันประมาณนี้นะครับ คอฮานอยรู้ดีครับเนาะ แต่ถ้าออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคครับเนาะ ไม่มีดวง ก็อย่างเมื่อวานนะครับเนาะ เมื่อวาน 94 ครับเนาะ เป็นตัวเน้นเราเลยนะครับเนาะ พี่เขาไปออกรอบ 4 โมงเย็นครับเนาะ เสียดายมาก แทนที่จะออกรอบ 5 โมงครับเนาะ พี่เขาใจร้อนไปออก 4 โมงเย็น เป็นตัวเน้นเราเลยนะครับเนาะ ก็พลาดไปอย่างเมื่อวาน ก็อย่างที่บอกครับเนาะ เราเน้นไป 5 โมงเย็น ถ้าใครจะไปจัดมาตั้งแต่ 4 โมงก็แล้วแต่ครับเนาะ เอาที่สะดวกนะครับ ก็เมื่อวานรอบ 5 โมงนะครับ สองตัวล่าง 18 สามตัวบนก็ 110 นะครับ 18 กับ 110 18 เราไม่มีครับเนาะ เรามีแต่ 15 14 41 ครับเนาะ 1 มาทั้งบนและล่างเนาะ ฮานอยจะออกประมาณนี้ครับเนาะ แต่เราไม่มีโชคนะครับ เราไม่มีโชค ออกแบบนี้ถ้าใครจับหลักได้ก็ได้บนและล่างมีโอกาสสูงครับเนาะ ก็มาที่รอบ 6 โมงนะครับ สองตัวล่างก็ 48 สามตัวบนก็ 959 เอ้ย 059 นะครับเนาะ 48 กับ 059 48 เราไม่มีครับเนาะ 48 แต่ถ้า 059 เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งเป็นตัวเน้นเลยครับเนาะ เป็นตัวเน้นเลย 59 เป็นตัวกลับครับเนาะ เต็มๆ เลย จากตัวเน้นไม่มาหลายวันครับเนาะ ทำงานเดียวนะครับเนาะ เต็มๆ ก็ดักทางถูกครับเนาะ เข้าตัวเน้นเลย ก็มาที่รอบ 1 ทุ่มนะครับ สองตัวล่างก็ 07 สามตัวบนก็ 442 ครับเนาะ เบิ้ลหน้าสองรอบนะครับเนาะ รอบ 5 โมงก็เบิ้ล 110 เบิ้ลหน้านะครับเนาะ รอบทุ่มหนึ่งก็ 442 ก็เบิ้ลหน้าอีกรอบสอง เบิ้ลหน้ายังดีกว่าเบิ้ลหลัง ถ้าเบิ้ลหลังลำบากครับเนาะ ตัวใครตัวมันนะเนาะ ถ้าพี่เขาเบิ้ลหลัง 107 เราไม่มีนะครับเนาะ แต่ 442 เราก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งนะครับเนาะ 442 ได้อีกเด้งหนึ่ง ได้ไปสองเด้งครับเนาะ เมื่อวาน แต่เสียดาย 94 ยังไม่หายนะครับเนาะ ถ้ามา 94 เต็มๆ เลย แต่ตัวเน้นสามสองอันเลยนะครับเนาะ ว่าเราก็ชนะสองรอบนะครับเนาะ ชนะไปสองรอบ ใครตามก็ดีใจด้วยนะเนาะ ดีใจด้วย มันจะพอได้ค่าน้ำพริก ค่าปลาทูครับเนาะ ค่ากะปิน้ำปลานะครับเนาะ วันนี้ลุ้นกันต่อนะครับเนาะ สำหรับคอฮานอย วันนี้เด่น 5 เด่น 1 ครับเนาะ เด่น 5 รอง 1 จับคู่ครับเนาะ ก็ 13 14 19 51 53 59 93 94 ทวนครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่น 5 รอง 1 นะครับเนาะ จับคู่ก็ 13 14 19 51 53 59 93 94 นะครับ แปดคู่ เราเน้นไปที่ 59 51 แล้วก็ 19 นะครับ 59 51 19 เน้นให้สามคู่นี้นะครับเนาะ ชอบที่สุดในวันนี้ 59 ก็เป็นตัวเมื่อวานที่เราได้ตัวเน้นนะครับเนาะ วันนี้มาเน้นอีกนะครับเนาะ เน้นอีก ดูที่จะคาดการณ์ถูกไหม ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ ฮานอยยังวนเวียนอยู่แถวนี้ครับเนาะ ไม่ใช่เราจะดักทางถูกไหม ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ ลุ้นไปด้วยกัน เราฟลุกในตัวนี้ได้สองเด้งครับเนาะ ไม่ใช่ตัวนี้ได้สองเด้ง 2 วันติดนะครับเนาะ วันนี้จะเป็นไง จะต่อเนื่องไหม ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ชุดสองตัวผ่านไปนะครับเนาะ ที่มาชุดสามตัว เมื่อวานเราก็ไม่มีโชคเนาะ ชุดสามตัว พี่เขาเบิ้ลหน้า 442 ของเราไม่มี 442 ครับเนาะ ถ้าเบิ้ลจบเลยเนาะ ถ้าเบิ้ลเราไม่มีเบิ้ลนะครับเนาะ ไม่ว่าหน้าหรือหลังครับเนาะ ของเราจบเลย เราไม่มีเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะครับเนาะ ชุดสามตัวนะครับ คือ 359 351 319 314 นะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้เน้นไปที่ 359 351 แล้วก็ 319 นะครับเนาะ สามชุด สามชุดนี้เป็นชุดเน้นนะครับเนาะ สี่ชุดเน้นสามครับเนาะ ชุดสามตัว ประมาณนี้ครับเนาะ ขอครบถ้วนนะครับสำหรับทางของฮานอยทั้งชุดสองตัว ชุดสามตัวนะครับ ของวันพุธที่ 24 ธันวาคมนะครับเนาะ เร็วมากครับ เป็นวันพุธแล้ว วันพุธแล้ว เร็วมาก อาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายนะครับเนาะ ไปทำงานกันครับเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับบ้านนะครับเนาะ บ่าวสามทำงานอาทิตย์นี้สุดท้ายนะครับเนาะ แล้วก็เดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับเนาะ ทำธุระนู่นนี่นั่นครับเนาะ ไปเที่ยวด้วยอะไรด้วยนะครับเนาะ ใครที่กลับบ้านเหมือนกันก็ขับรถขับเรือระมัดระวังครับเนาะ เดินทางไกล เหนื่อยก็พักผ่อนครับเนาะ ไม่ต้องรีบครับเนาะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบนะครับ ฝากไว้แค่นี้เนาะ ทุกคนเฮงรวย งบน้อยก็ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นที่เคยบอกไว้คือ 59 51 19 เนาะ พอลุ้นกับเขานะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ